สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ซื้อซื้ออย่างเนาะ
เล่า
ซื้อเหล้า
ยายเล่าสมภูมิ
เออยายเหล้า
จ้า
อ่ามาวัดประจำ
มาประจำ
อ่าแล้วก็มาถือเลขพร้อมไหม
ไม่ถือแล้วเนาะ
บุระ โอ้ยว่ะ
มาวัดก็มาเอาเลขเลยเนาะ
แม่นบ่
แมน
เอาเลขมันมาอยู่วัดนี่บ่
วิเลยอยู่วัดไหน
เอาวัดอยู่โรงเรียนวะ
อ๋อ
เขาไล่ให้ผมไปเอาอยู่แต่ในโรงเรียนได้เลข เจ้ามันเอาเลขอยู่ในวัดเนาะ
อยู่ในวัดเลยเนาะกวาด้ไปกวาดมาก็เห็นเนาะ
โอ นะ กวาด เออเดี๋ยวครับกวาดไปกวาดมาก็เห็น
อืม
เขาโตทีนี้ตัวเดียวเขามาขายไหม ไหนเขาตัดหญ้าเมื่อกี้ไปถ่ายไหม
ไอ้งวดที่แล้วได้เลขตัวไหนก็
ใจ
งวดที่แล้ว
โหที่แล้วบ่อันคือสิบสองบาทน่ะบ่
อ่าได้ได้เท่าไหร่ถึงจังว่าสิบสองบาท ได้ได้มาได้ไหนเออได้มาจังไหน
จักมาจังใดบุใส่หลวงปู่เขาให้ละวะ
เออ เอาได้ฝันได้ยังเนี่ยบ่
บ่ได้ฟันบ่ได้หยัง
เอาขึ้นได้ไปซื้อเจ็ดเจ็ด
ซื้อเจ็ดเจ็ดไว้เอ้าบ่มีเงินเอาสิบสองบาทนี่แหละก็เรียกว่าสิว่าน้ำลาน
อื ม อืม
ซื้อสิบสองบาทล้านหัวเราะว่ายายบ่เคยซื้อหวยเทื่อละสิบสองบาทซื้อเทื่อละห้าสิบคูณห้าสิบแหม
อ่างวดเมื่อกี้ซื้อสิบสองบาท้ถือซ้ำ
โอ ยก็บอกว่ายายบ่มีเงินเนาะ
วาสนาดวงเขามีสำนันมั่ง
นี่แหละหลวงปู่เพิ่นให้หลวงปู่สวงเขาให้บ่ให้ขาดกระเป๋า
อ๋อ
ไหลมาเรื่อยๆ
หลวงปู่สวงว่าบ่
จ้า
อ๋อเออบ่อยู่ไกลๆหลวงปู่สวงนี่แม่นบ่
นั่นแหละมาอยู่ไกลๆก็มาเฮ็ดความสะอาดให้เรา
เออทำความสะอาดหลวงปู่สวงตลอดเลย
นั่นแหละเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้
เพิ่นก็เลยให้ ก็บ่บอกเพิ่นว่าให้หลายๆแหน่ว่าซั่น
โอ้ยก็เพิ่นว่าโชคมีแค่นี้ก็เลยให้แค่นี้
อ๋อ
อันซื้อห้าสิบคูณห้าสิบบ่ให้เด้ให้ซ้ำนี่แล้วฉันว่า
เออให้สิบสองบาท
ให้สิบสองบาทอย่าให้ขาดกระเป๋า
เออ เออเอาพ่อพ่อได้ พ่อได้ค่าหมากค่าผู้
นั่นละพอได้ค่ามาค่าผู้
อ๋อ
พอได้ซื้อเอ็มลงเอ็มลอยมาถวายหลวงปู่ฉันว่า
เอ อเออเขาท่าอยู่เนาะ
ก็ที่ให้ไปเรื่อยๆนั่นละ
อ๋อปู่สวงวาเนี่ยบ่
จ้า
อ่าแล้วงวดวันที่สิบหกตุลานี่ฝันเราไป
บ่ฝันแต่เห็นเลขเมื่อคืนนี่เห็นเลข
อยู่ใส่
มันลอยไปอยู่ห้องหมดแล้วอยู่บ้องนอน
เลขเห็นเลขว่าอยู่หม่องนอน
เออหนึ่งหกกับหกเก้า
หนึ่งหกกับหกเก้า
จ้า
โอ้เห็นต้นไหนนี่
มันนอนนี่ล่ะนอนยังบ่หลับก็คือมีอันคือเงาเงาคนย่างไปนี่แหม
อืม
เพิ่นก็ เพิ่นว่าโอ้ยสิมาให้เลขให้เลขลูกหลานก็ให้ ถึกแม่นๆแน่เด้อฉันว่า
อืม
เพิ่นก็ให้
เห็นเห็นเงาเงาย่างเข้าไปในห้อง
เห็นเงาเงา
โอ้ยบ่แม่นผู้ชายขึ้นไปหาแล้วบ่
เลขเห็นเงาเงา บ่
บ่
บ่มีดอกก็เห็นเงาเงาล่ะ
โอ้เพิ่นมาบอกเลยแม่นบ่
หนึ่งหกกับหกเก้า
เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขเลยแม่น
นั่นล่ะเพิ่นกระซิบกระซิบใส่ห
หนึ่งหกกับหกเก้า
โอู
เพิ่นกระซิบกระซิบใส่หูให้
้
เนี่ย
ว่าอัน
กระซิบหนึ่งหก
เลขกระซิบ
หนึ่งหก
กับหกเก้า
กับหกเก้า
โอ
โอ้เลขกระซิบ้
เลขกระ
เลข
เป็นเป็นเป็นผีหรือเป็นหยัง
ผี
พูดจักผีจักอย่างแล้วยายเห็นเป็นเงาเงาคือล่างๆนี่แหม
ล่างๆ เข้าไปในห้องเลย
ไปเข้าไปในบ้านนี่เลยยาย
กำลังเสื่อมเสื่อมกำลังสิ
กำลังสี
รับนี่นะ
สีรับนี่แหละ
โอ
มันก็ให้
้ ได้ได้ยินชัดบ่
ได้ยินชัดอยู่เพิ่นมาเป่าใส่หูนะ
อืม เป่าใส่หู
ตัวใดยาย
เพิ่นว่า เพิ่นว่าอัน เลขเด้อเพิ่นว่าอันหนึ่งหกกับหกเก้าเพิ่นว่า
หนึ่งหกเก้าหกเก้า
อืมโอ้ ในในในความรู้สึกอ่าของยายนี่อ่าเล่านี่เป็นคนอ่าเป็นแม่ยิ่งหรือผู้ชาย
ใช่
ผู้ชาย
จ้ะ
อ๋อ
ใช่
คิดว่าเฒ่าบ่
เท่าอยู่
เฒ่าอยู่
เท่า
อืม
ที่เท่าซ้ำซ้ำหลวงปู่นี่ล่ะ
อืมปู่สวงนี่นะ
เนี่ย
จ้ะ
ห่วยบ่แม่นเล่าหรอบ่
ไก่หลวงปู่สวงขันแล้ว
ไกลหลวงปู่สวงคันอีก
ขันอยู่ข้างขาง
โอ
สั้น้ล่ะมันก็ไปนั่นแหละกระซิบกระซิบเพิ่นว่าอัน
กระซิบ
ตัวไหน
หนึ่งหกกับหกเก้าเพิ่นว่า
ฮะ
หนึ่งหก
ฮะบ่ได้ยิน
หนึ่งหกกับหกเก้าเพิ่นว่า
โอ
กระซิบกระซิบ
แต่ว่ายายเล่านี่คือคิดว่าน่าจะแม่นหลวงปู่สวง
้
คุณคุณยาย
ยายก็สิว่าจังซั่นล่ะก็เพราะว่ายายมาอยู่แต่ในวัด
อืม
คุณยายหยังก่อนนี่
ยายเหลา
ยายเหลา
ยายเรา
อ๋อไอ้เล่ากันว่ายายเหลา ยายเหลา
ยายเหลา
ปู่สวงมากระซิบเออเข้าไปเบิ่งเบิ่งไหมเนี่ย
ปู่สวง มากระซิบ
อืม
เพิ่นมากระซิบ
ไอ้ไอ้งวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นกลับไปกระซิบอีกบ่หรือจะไอ้
งวดงวดนี้บ่ยาย งวดงวดที่ถึงนี่บ่ งวดวันที่สิบหก
จ้าสิบหกนี่แหละ
งวดที่แล้วได้เจ็ดเจ็ดจักบาทนะกระซิบ
ก็ยังว่าซื้อสิบสองบาท
ซื้อ
ก็ต้องเอาหลายดอกเพิ่นว่า
ปู่สวงเว้าบ่
งวดที่แล้ว
บ่อัน อัน วิญญาณอีหยังดอกไปเว้าไปบอกนะนะ
อ๋อคนคนเดียวกันนี่แม่นบ่
จ้า
โอ
อืม้
ว่าบ่ต้องเอาหลายดอกเอาแค่บ่ขาดกระเป๋าก็พอ
อื
ให้สิบสองบาท
ม
ได้ใส่ไปเพิ่นว่า
โอ้ได้หลายร้อยเติบเลย
งวดนี้เพิ่นก็เลยมาให้อีก
จ้า
วันนี้เพิ่นให้จักบาท
งวดนี้นะงวดนี้ได้สิบสองบาทก็ยังว่า
เอาบัดนี้เพิ่นมาหาอีกบ่ค่ะเพิ่นมา
บ่
เพิ่นมาหาอีกกระซิบอีกเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าอันหนึ่งหกกับหกเก้าเพิ่นว่า
กระซิบอีก
งวดนี้เพิ่นสิให้จักบาท
หนึ่งหกกับหกเก้า
จักบ่ฮู้แล้วแต่
จักเศร้าได้บ่บัดนี้
เลขกระซิบ เพิ่นมากระซิบบอก
ก็เขียนไว้ตั้งแต่นั่นน่ะได้เลยล่ะเออเมื่อคืนนี่ก็อ๋อ เอาเด้อเลขหนึ่งหก
อืม
หนึ่งหกหกเก้าเพิ่นว่า
โอ้
เอ้าแม่นบ่ว่าซั่นว่า
นี่เอา
แม่นสิตัวให้ลูกให้หลานเสียเงินบ่น้อว่าซั่นว่า
อย่าตัวได
อืมจะตัวไหนเขาจะ
แล้วงวดบางหันเพิ่นก็มาบอกเจ็ดเจ็ดบ่ค่ะ
จ้า
อืมแม่นแม่นตัวนี้บ่นี่
งวดบางหันเพิ่นมากระซิบบอกเจ็ด
แม่นบ่
แม่น
ใส่โชว์โชว์ที่ไหนเบิ้งอือ
แม่นต้นนี้ล่ะ
เรา
นี่โอ้
หนึ่งหก
ยายเหลา
เอา
กับหกเก้าเลขกระซิบ
ครับ
ยายเหลา
กะหนึ่งหกนี่กะให้ระวังหนึ่งเก่าแน่เนาะ
จ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนให้ไหมเออเดี๋ยวมันเพื่อมันสิกลับหัวกลับหาง อืม
บ่กลับดอก
เอาฮะ บ้ามันบ่ได้เด้
กลับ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 หนึ่งเก้านำหนึ่งเก้านำ
บ่แน่เด้อ
อืม
อืมบ่แน่เด้อยายวะ
ก็บ่แน่คือกันล่ะ
ยายเหลาอืม
อืมเขียนไปมันก็บ่เปลืองมึกปานใดดอก
ยายก็บ่แม่นเซียนหวยเด้ยายว่า
เออ เออไอ้นี่เป็นหลุงปู่หลุงปู่สวงมากระซิบบอกเนาะ
จ้า
โอ้นะครับ
เสียงผู้ชายผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อายุหลุนเล่าข้าวเดียวกันกับปู่นี่เนาะนะครับงวดที่แล้วก็มากระซิบบอกเจ็ดเจ็ดว่าสั่นอ่างวดนี้ก็ขอให้มันมาอีกเด้อยายเล่าเด้อ
จ้า จ้า ให้มันมาอีกเด้อหลวงปู่เอ้ย
เออครับผม
เป็นเงาเป็นเงามากเนาะ
ครับผม
เป็นเงา
อืม
เป็นได้ก็ให้ลูกหลานถือเด้อหลวงปู่เอ้ย
อืม เออเอออย่ามาตัวกันอีกเด้อ
อย่ามาตัวลูกหลาน
สิบสองบาทก็ขอให้มันถึงเนาะ
แล้วแต่ให้แต่มันถือสิบสองบาทผู้เฒ่าถือก็ดีใจเด้เนาะ
ครับ อ่า ครับผมขอบคุณคุณยายหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า